สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีนาคบัน ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนสาขาวิชาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการ ณ ศูนย์การศึกษาตรัง มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ เมื่อมาถึงเมืองตรัง สินค้าที่จะเป็นของฝากของจังหวัดตรังก็คือหมูย่างเมืองตรังนะคะ ทุกๆคนที่มาเที่ยวตรังจะซื้อของฝากไปให้กับญาติพี่น้องนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อหมูย่างเมืองตรัง เพื่อนำไปเป็นของฝาก และจะทำอย่างไรให้อุ่นหมูย่างเมืองตรังให้อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราซื้อหมูย่างเมืองตรังมาแล้วไม่ได้รับประทานในทันทีนะคะ เราก็ควรที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ในกรณีที่เราซื้อของเจ้าที่เขามีบรรจุภัณฑ์อยู่แล้ว อย่างเช่นเขาใส่แวคคัมแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ หรือบางเจ้าเขาห่อกระดาษมา ก็สามารถนำหมูทั้งชิ้นที่ห่อกระดาษนั้นเข้าตู้เย็นได้เลย แต่หากเราได้มีการแกะหมูย่างออกจากบรรจุภัณฑ์แล้ว เราจะต้องนำเข้าตู้เย็นโดยที่เราจะต้องปิด โดยฟิล์มแรปนะคะ เพื่อไม่ให้ความชื้นของหมูย่างเนี่ยเขาระเหยออกไประหว่างที่แช่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ค่ะขั้นตอนที่1ในการอุ่นหมูย่างนะคะ ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการอุ่นก่อนนะคะ ก็คือเตรียมเตาอุ่นนั่นเองนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเตาอบนะคะ ก็ใช้อุณหภูมิ 180 องศา ตั้งเวลา 10 นาทีนะคะ หากบ้านไหนไม่มีเตาอบแบบนี้นะคะ จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เช่นเดียวกัน หรือหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็ตั้งอุณหภูมิที่ 180 องศาเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ระหว่างที่เราอุ่นเตาให้ร้อนอยู่ เราก็มาเตรียมในส่วนของการเตรียมหมูนะคะ โดยที่เราจะต้องเตรียมภาชนะที่จะใช้ในการเอาเข้าเตาอบก็คือถาดนะคะ แล้วก็เตรียมฟอยล์ไว้ค่ะ เพื่อที่จะห่อส่วนของเนื้อหมูไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ หันให้หนังเขาอยู่ข้างบนนะคะ โดยวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้หนังเนี่ยสัมผัสกับความร้อนโดยตรงนะคะ ห่อด้านเนื้อของเขาไว้เพื่อไม่ให้ด้านเนื้อเนี่ย โดนความร้อนมากเกินไปนะคะ ตัดให้พอดีกันเนาะ จะได้ไม่เกะกะนะคะ ห่อให้เห็นเฉพาะตัวส่วนของหนังนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเข้าไป อุ่นในเตาอบที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำหมูเข้าไป ย่างในเตาอบอีกครั้งนะคะ เมื่อครบกำหนดเวลา เราก็เอาหมูออกจากเตาอบนะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้สักประมาณ 5 นาที แล้วค่อยสับนะคะ ไม่งั้นเนี่ยหนังก็จะหลุดออกจากเนื้อค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเอาหมูย่างออกจากเตาอบแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที เพื่อให้หมูเนี่ยเขาคลายความร้อนลงนะคะ เราจะยังไม่สับเลยตั้งแต่เอาออกจากเตาอบก็เพราะว่าหนังจะหลุดออกจากเนื้อนะคะ ทีนี้เราก็จะสังเกตนะคะว่าเมื่อหมูย่างออกจากเตาอบเนี่ยหนังเนี่ยเขาจะมีความกรอบแล้วนะคะ และ เมื่อตะกี้เนี่ยอาจารย์ห่อฟอยล์ตรงเนื้อแดงนะคะ ทุกท่านก็จะเห็นว่าเนื้อแดงยังคงมีความชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนึงนะคะ แต่หากเราไม่ห่อด้วยฟอยล์เนื้อแดงส่วนนี้เขาจะแห้งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะสับให้ทุกท่านดูนะคะว่าหมูย่างที่ผ่านการอุ่นมาแล้วเนี่ยยังคงมีความกรอบเหมือนเดิมนะคะ ถ้าหมูมีขนาดชิ้นประมาณนี้นะ อาจารย์แนะนำว่าเราควรจะเอียงอย่างนี้นะคะ ให้ฝั่งของหนังเนี่ย นอนอยู่นะคะ แล้วก็สับไปตามร่องของเนื้อแดงได้เลยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ค่ะ วันนี้คลิปวิดีโอในการอุ่นหมูย่างเมืองตรังอย่างไรให้อร่อยเหมือนเดิม ก็จบลงแล้วนะคะ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้บริโภคนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในการรับประทานหมูย่างเมืองตรังนะคะ และทุกท่านสามารถติดตามคลิปวิดีโอดีๆ ทริคในการทำอาหารได้ในช่อง YouTube ดุสิตรัง Channel ค่ะ